แพ็คกระเป๋าบินไปที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกับนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้นะครับอย่างหนุ่มอาโปคุณผู้ชม ที่เขานะครับไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคนะครับพร้อมพ่วงตำแหน่ง House Ambassador นะครับของแบรนด์ Dior นะ และเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับหนุ่มอาโปนะครับก็ได้เวลาเฉิดฉายเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ของ Dior
อืม
Collection นะครับ Women Spring Summer 2025 ที่ปีนี้นะครับจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์นะครับรอแดงคุณผู้ชมบอกเลยว่างานปังมากนะครับ แน่นอนหนุ่มอาโปนะครับมาใน total look นะครับหล่อเรียบหรูดูดีนะครับสวมแจ็คเก็ตนะครับสีเบอร์กันดีนะครับ match เข้ากับกางเกงสีเทานี่เลยกับลุคนี้นะ หล่อมากนะครับพร้อมกับรองเท้าบูทคุณผู้ชมนี่เลย เห็นแล้วบอกเลยว่า 100,000 คะแนนเราให้เต็มนะ
อื
นี่ขนาดเราเห็นแค่แบบว่าบางส่วนนะ
ม
แต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าเห็นเต็มๆนะบอกเลยว่าเราให้อีก 100,000 คะแนนเต็ม เป็น 200,000 คะแนนเต็มได้ไหม
แม่คะแนนเราใกล้ทะลุล้านขึ้นไปทุกวันทุกวันแล้วนะ
ทารุลานะแต่ว่า หล่อจริงนะคุณผู้ชม แน่นอนว่าพอหนุ่มอาโปนะครับถึงงานนะก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับมายืนรอให้กำลังใจ แล้วก็ส่งเสียงนะครับเรียกชื่อตลอดทางกันเลยคุณผู้ชมทางเดินแบบว่าใครได้ไปดูคือเสียงกรี๊ดถล่มทลายนะครับ
อืม
แน่นอนความหล่อที่เราบอกไปก็สามารถสะกดนะครับ ดึงดูดตากล้องนะครับนี่เสียงรัวชัตเตอร์แบบปุ๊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 บ เพราะว่าหล่อมากเป็นที่จุดแห่งความสนใจของพี่ๆตากล้องแล้วก็ พี่ๆนักข่าวนะมีการแบบว่ายื่นไมค์ขอสัมภาษณ์สายสำนักสื่อคุณผู้ชม
อืม
นี่เลยออร่าความปังสำแดงฤทธิ์แล้วคุณผู้ชม ใครอยากเห็นแบบว่าหล่อแบบเต็มๆงานแบบเต็มๆนะครับ ก็สามารถไปดูได้ในแฮชแท็กนี้นะครับ Dior นะครับ Spring Summer นะครับ 25 นะครับ X Apo ได้เลยนะคุณผู้ชม นี่เลยแฟนคลับให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะ เสียงกรี๊ดก็คือ นี่โบกมือน่ารัก นี่แฟนคลับก็เรียกชื่อนะคุณผู้ชมน่ารักมากนะ
แล้วเขาเดินแบบทั่วถึงนะคนนี้
ครับ มัดใจ
ลุคแบบ Asian look หน้าไทยๆหล่อๆผิวคือสีดีเวอร์ไม่รักยังไงไหว
นี่
ไม่กรี๊ดยังไงไหวละแม
มีการโบกไม้โบกมือนะ
่ หลายๆคนก็อาโป ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราอาจจะเป็นต้นเสียงก็ได้นะ <laughs> ใช่ไหมเราก็ต้องส่งเสียงเชียร์น้องของเรานะคะ อาโป ทุกคนก็อยากให้อาโปหันไปมองไงถูกต้องไหมอยากให้อาโปได้ยินว่าอุ๊ยฉันมาเชียร์คุณนะฉันอยู่ตรงนี้รู้จักเราหรือไม่รู้จักไม่รู้แหละแต่ว่าได้ยินเสียงของเราเราก็
ได้ยินนะ
happy แล้วแค่เขาหันแบบว่าห่างตามาหาเราอะดีใจปะ
ก็ดีใจแล้ว
ใช่ไหม เอาไป slow เอาไป slow แล้วก็เขามองมาที่ฉัน เออ ซึ่งความจริงแล้ว เปล่าจ้า
แล้วสื่อก็ลุมมากนะเมื่อกี้นะบอกเลยเขาเป็น่ที่แบบว่าได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อด้วยคุณผู้ชม
ใช อืม
ด้านหนุ่มอาโปนะครับก็ได้มาขอบคุณแฟนคลับนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับใน X ด้วยซึ่งเรานะครับได้แปลเป็นภาษาไทยไว้คุณผู้ชมนี่เลย ขอบคุณมากแฮชแท็กนะครับอาโป colleague นะครับเป็นชื่อของแฟนคลับนั่นเองคุณผู้ชม ที่คอยสนับสนุนและใจดีกับฉันเสมอมาขอบคุณมากที่มาร่วมแบ่งปันความรักด้วยกัน ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้งแฮชแท็กนะครับอาโป colleague คุณผู้ชม แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ายังมีอีกว่าขอพระเจ้าอวยพรคุณและครอบครัวของคุณรักคุณนะแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับอาโปณัฐวิญญ์นะครับแฮชแท็ก Dior นะครับ Spring Summer นะครับ 25 นะครับแอคอาโปนะครับแล้วก็แฮชแท็กนะครับ Dior นะครับ C Dior นะครับ Spring Summer นะครับ 25 ด้วยคุณผู้ชม เรียกว่าไปดูกันได้นะแฮชแท็กที่เกิดขึ้นนะ ไปดูความหล่อความปังของหนุ่มอาโปกันได้ บอกเลยว่าปังจริงๆนะครับ เราแฟนคลับภูมิใจ
อืม ภูมิใจแน่นอน
เรียกว่าภูมิใจมากนะ แล้วก็เป็นนักแสดงไทยบอกเลยที่บอกว่าไปเฉิดฉายไม่จมไม่หายจริงๆนะ
อืมอืม
ความแบบว่าปังเนี่ยออร่ามาก
เออ
ตากล้องก็พุบพรับพุบพรับ
แต่ก็
ก็บอกว่าแสง
ชัตเตอ
ชัตเตอร์ชัด
ร์เสียงแฟลชอะไรใดๆ เออบตะกล้องพึบพับพึบพับ
พอ ไม่พอคนหล่
คุณยังไงนะตะกล้อง
อปรากฏกายมาใช่ไหม
เออ
นี่เลย
อะไรอ่ะแม่อีกแล้ว ติ๋งนางนางตังนิงอะช่างเอิงเอิงเอย
ไม่ก ดไงกดแบบว่ากดกล้องแบบว่าเก็บภาพความประทับใจไว้เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวพลาดไม่ได้นะกับลุคหล่อๆปังๆแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมรอติดตามผลงานของหนุ่มอาโปกันได้นะที่เมืองไทยก็มีอีกมากมายให้ติดตามกันนะครับ
อ่า อื ม อืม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  ครับผม